ก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ map เอ่อ Build a Boat นะก็ เรามาอยู่กับ Doom Slayer นะครับ แล้วก็ด็อกเตอร์ไฮเดนนะครับ ข้างหลังนี่ ผมทำเล่นๆนะ แล้วก็วันนี้ผมก็มากับพี่ป๊อปนะครับ คนที่พากย์เสียงผู้หญิงอ่ะ ไหนลองพูดหน่อย
สวัสดี
ก็ วันนั้นแม่เขาอยู่นะ เวลาพากย์มันก็เลยเสียงแปลกๆ พอดีเขากลัวแม่ได้ยินนะ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวรถที่ผมมีนะ เดี๋ยวผมลบไอ้นี่ออกก่อนด็อกเตอร์ไฮเดน นี่นะครับบูคาติของผมเอง เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะ คือคันนี้ผมขี้เกียจทำนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยสวยมาก ถ้าผมตั้งใจมันจะสวยกว่านี้นะ ก็ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆรถนะ อันนี้เป็นหน้านะ นี่ นี่นะรถบูคาติรอบๆ นี่นะครับ นี่คือรถที่แรงนะครับ รถบูคาตินะครับ ใน Build a Boat นะ เราจะขับให้ดูกันเลย ไปแล้ว รถแรง ไม่ไหวแล้ว ฟางตุ้งใช่ไหม นี่ ตายซะ คืออุ้ย เอามารถ <laughs> รถไม่แรง ชน ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำ เละ เละ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถสามคันที่สร้างมานะ ก็ จริงๆมันมีคันหนึ่งยังไม่เสร็จ แต่ผมจะรีบทำคลิปไปก่อน เดี๋ยวเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองขับรถคันนี้ดูนะ ว่ามันจะไปถึงเส้นชัยได้ไหม เดี๋ยวเราลองกันเลย drift โชว์แป๊บหนึ่งอ๋อ drift ได้ drift ได้ เอาเลยนะ ไปแล้วรถ เราจะมาดูกันนะว่าบูคาติคันนี้จะไปถึงเส้นชัยได้ไหม แต่คิดว่าน่าจะถึงได้อยู่แล้ว เพราะว่ารถผมเนี่ยมันพังยากนะครับ แต่ก็สามารถพังได้โดยการโดนปืนยิง ปืนใหญ่อะ โอ้ย ขับขับโอ้สวยแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขับชิวๆนะครับรถ โอ้ล้อล้อ ล้อหลุดก็ไม่เป็นไรนะ พอดีเราติดเออนี่เอาไว้ โอ้ยเจ๊งแล้วบูกติผม ยังขับได้อยู่นะครับ ไม่เป็นไร พังอย่างนี้ก็ยังขับได้นะครับ อ๋อ เห็นไหมขับได้ เป็นไงบูกติ บอกแล้วว่าอึดเอ้ย เฮ้ย จนฟ้าผ่าไปเนี่ย โอ้นั่นไงโดนแล้ว เอือแตกเอ้ย ผมไม่ตาย อ่ะ เฮ้ย เลื่อนไปรถครับ นี่ อุ้ยรถละ อันนี้ก็เป็นรถ เอ่อ มอไซค์นะครับ ผมทำเอาไว้ เอาไว้ฟาร์มเงินแต่มันก็ไม่ได้ฟาร์มดีหรอก แต่ผมเอาไว้ขับเล่นๆเฉยๆ นี่นะครับ เดี๋ยวผมโหลดแป๊บหนึ่ง นี่รถมอไซค์ของผมนะครับ ก็นี่นะครับ รถเปิดปิดได้แต่ปิด เราไม่ต้องคลิกก็ได้ ผมตั้งปุ่มเอาไว้ นี่ ชึบ อ้าว พี่ป๊อป พี่ป๊อปไม่ได้เข้านะครับ ต้องกดเริ่มเกมก่อน เอาละ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เอามอไซค์มาแล้วนะครับนี่ ขับได้แล้วปกติเห็นไหม ยกล้อด้วย นี่ปึ๊บ ผมเอาล้อไว้ข้างล่างนะเนี่ย เห็นล้อไหม เป็นไงรถ รถคันนี้คือมันดีมากนะ อ้าว map เพิ่งโหลด รถผมแรงเกินนะครับ แรงจน map ไม่โหลดเลย <laughs> ใช่เหรอ มอไซค์ผมไม่พังหรอก เพราะว่าทำมาจากบล็อกทองนะ ก็พังยากมากคันนี้ แถมหลบปืนใหญ่ได้ด้วย โอ้ย ติดติด โอ้ย ถึงด่านพิษแล้ว นี่ครับ มอไซค์ step การเลี้ยว อ้อ ไม่โดนหินสักก้อน เอาโดนละ เลี้ยวได้ไม่ดีมากพอ โอ้ย พายุ พายุ เอ้ย มอไซค์เร็ว ฟ้าผ่าผ่ายังไม่โดน เหยียบระเบิดซวยเลย <laughs> พอดีจริงๆมอเตอร์ไซค์คันนี้มันก็ ถึงจะใช้ได้นะถ้าไม่ไปขับชนอะไรสักก่อน เดี๋ยวผมขอใหม่ ก็นี่นะครับ พรีเมื่อกี้ผมตายนะครับผมก็เลยไปเอาเพื่อนมาด้วยครับนี่เราจะมาดูกันนะว่าใครถึงเส้นชัยก่อนกันไปเริ่มเกม อ้าวลืมไปต้องกดเริ่มได้คนเดียวพี่ป๊อปเอาพี่ป๊อปรีบไปไหนอ่ะไปแข่งแข่ง เอาเอาเอาปึ๊บ เลี้ยวแล้วพี่ป๊อปหัวทิ่ม อ๋อตามมาเหรอพี่ป๊อปอยู่ไหนโอ้ย ก็เอาใหม่นะครับเมื่อกี้มันมีคนขับ jetpack มานะก็ รถระเบิดตู้มเกือบไปโก้คันเลยนะก็ เราจะไปแข่งกันใหม่นะพี่ป๊อปอ่าปิดกระจกเลย เฮ้ยกดพี่ <laughs> เออไม่เป็นไร โอเคนะเราเตรียมอุ้ยเดี๋ยวคนนี้หัวหลุดแป๊บนึงโอเค เราเตรียมตัวไว้แล้วนะครับว่าจะแข่งรถอ่าไปหนึ่งสองสาม ฮึบไม่รู้นะได้มีใครถึงเส้นชัยบ้างอ๋อ พี่ว่าโบ๊ทกลายเป็นเกมแข่งรถแล้วไม่ต้องแข่งเรือหรอก รีบตามมานะพี่ป๊อป ชึบ เอาทำไรอะเตอร์เอ้ยเฮ้ยเตอร์ เฮ้ยเตอร์อุ้ยแหลกแหลกแหลกไอเตอร์เบียดทีละแหลกเลย เฮ้ยแซงแซง ตอนนี้ถึงด่านพิษแล้วตอนนี้มีสีม่วงตามมานะอุ้ยรถรถเฉียง โอ้เป็นไรฟั่มเนี่ย โอ้ยด่านนี้สวยแล้วด่านพึ่ง โอเคหลบได้นะครับคันหลังก็หลบได้ ตอนนี้คันแดงไม่รู้หายไปไหนลองรอก่อนรอคันแดงก่อนรอคันแดงก่อน
อือฮึ
โอเคตอนนี้คันแดงมาแล้วครับ เดี๋ยว
ติด
ไป เอ้ยเอ้ยรถโอ้โหคันนี้มันเกมแข่งรถไม่ใช่เกมขับเรือแล้ว เกมแข่งรถชัดๆโอ้ย แหลกเลยเอ้ยด่านนี้ซวยแล้วโดนปืนยิงนี่รถระเบิดเลยนะ โอ้ยเอ้ยหลบได้ไหมโอเคหลบได้นะ ผ่านได้ชิว
เฮ้ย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 
ๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบกระสุนหลบกระสุน ชึบชึบชึบ ปึ๊บเอาเอาติดติดตามมาเลยพี่ป๊อป โอ้รอดนะครับด่านนี้ก็ไปได้ง่ายๆนะมันมีทางของมันอยู่เนี่ยถ้าขับดีๆอ่ะ ชึบอุ้ยติดโอเค เฮ้ยรถลื่นไปทางนี้เลยกัน ป๊อป เฮ้ย ไอเตอร์ไปผิดทาง อุ้ยสวยแล้วล้อหลุดทุกล้อเลยรถขับต่อไม่ได้อะ
ชนะแล้ว
ปึ๊บกิ้งไปได้ป่ะ
ชนะแล้วนะ
ก็นี่นะครับผมได้อันดับสองนะครับโอ้โห ในการแข่งรถครั้งนี้นะ ก็นี่นะครับที่สามก็ไอเตอร์นะครับอันนี้ก็พี่ป๊อปนะครับคนที่พากย์เสียงในคลิปบางตุ้งนะ ไปรับรางวัลนะครับเงิน
เงินเดี๋ยวบล็อก
นี่ บล็อกบล็อกแล้วก็เงิน นี่ครับผมได้ร้อยแปดสิบกับบล็อกทองคือจริงผมก็อยากสร้างตามคอมเมนต์คนดูนะแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ก็เลยทำไม่ได้อะเดี๋ยวผมสร้างตามใจตัวเองแล้วกัน ก็คันต่อไปที่ผมจะมารีวิวนะเป็นรถหุ้มเกาะแต่ว่าผมยังทำไม่เสร็จนะก็ ผมจะรีวิวให้ดูแบบยังทำไม่เสร็จนี่แหละเดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะมาเออโพสต์ในหมวดชุมชนนะถ้าทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึง ก็นี่นะครับรถหุ้มเกาะของผมก็ เออ ยังทำไม่เสร็จนะเนี่ยเห็นไหม นี่ก็รายละเอียดรถนะเนี่ย คือคันนี้ยังทำไม่เสร็จมันยังผมยังไม่ได้แบบตกแต่งให้มันมีแบบกันชนแล้วก็ไม่มีไฟเลย ก็ข้างในยังเป็นโล่งๆเลยแต่แป๊บนึงนี่ข้างในนะ ก็ผมก็มีเก้าอี้นี้หนึ่งอันนะส่วน เดี๋ยวผมวางเก้าอี้อันเล็กๆให้คนอื่นนั่งก่อนเพราะว่าผมทำยังไม่เสร็จไง นี่คือในรถนะครับก็ เออผมยังทำไม่เสร็จเก้าอี้มันก็ต้องวางม่วงนี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาขับให้ดูนะเดี๋ยวปิดประตูหลังแป๊บมัน ปกติประตูหลังมันไม่มีหรอกผมทำที่หลังนี่ปิดแล้วนะครับขับรถหุ้มเกาะนี่ไปที่เส้นชัยกันนะไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ส่วนล้อนี่ผมทำเองนะก็เป็นล้อที่ มันช้ามากเห็นไหมคือมันรถช้ามากคันเนี่ยสังเกตไหมว่ารถช้า เก้าอี้ทะลุเลยเนี่ย คือล้อหมุนได้นะคันเนี่ยอุ้ยรถของดีโอข้างหลัง คือมันช้าคันเนี่ยแต่ผมมีสูตรนะครับผมติดไอ้นี่เอาไว้เออเขาเรียกว่าเครื่องยนต์เรือมั้งทำให้ขับเร็วได้นี่ไปแล้ว ขับแบบเร็วๆเลย ไม่รู้จะถึงเส้นชัยเปล่าเพราะรถคันนี้มันยังแบบยังเปาะอยู่นะ รถหุ้มเกาะยังไม่มีเกาะนะคันนี้ยังไม่ได้ใส่เกาะก็เลยแบบเหมือนรถตู้ธรรมดา ก็ผมไม่รู้ได้พูดอะไรอ่ะเรื่องแบบ Build a Boat อ่ะคิดไม่ออกเหมือนกันไม่พูดอะไรดีผมก็ไปดู channel อื่นมานะครับว่าเขาพูดยังไงเรื่องแบบเนี้ยผมก็ ทำไม่ได้เออ อ๋อ นั่นไงรถผมไม่อยู่แล้ว นี่นะครับตอนนี้นี่คือสภาพรถหุ้มเกาะที่ไม่ได้มีเกาะนะก็จะพังอย่างนี้เอง นู่นขับไปแล้วน่ะ คือกะจะสร้างไว้ไม่ให้ชนะหรอก
เอ่
กะสร้างไว้เล่นๆฮะพี่ป๊อป
อ คนขับรถกูหายไปไหน
ตกน้ำไปแล้ว ก็ผมกลัวคลิปมันจะสั้นนะครับผมจะให้ดูอะไรก่อนเพราะว่าผมก็รีวิวไปสามคันแล้ว อันนี้มันเป็นเอ่อฉากฟางตุ้งนะเผื่อใครอยากเห็นไงว่ามันฉากเป็นยังไง เผื่อมีคนอยากรู้ว่าผมทำอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนตรงนี้เลย นี่นะครับอันนี้คือฉากที่ผมสร้างนะครับคือผมใช้บล็อกสลามในการ ไม่รู้เขาเรียกบล็อกสลามหรือบล็อกเยลลี่หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
ยิลลี่
คือผมทำบล็อกอ่ะผมติ๊กถูกแล้วเนี่ยออกจะได้บล็อกไม่ได้หล่นไงผมติ๊กอันนี้ออกนะแล้วผมก็แบบ สร้าง แล้วก็เอาบล็อกสลามมาคั่นเอาไว้นะแล้วผมก็ตั้งเป็นปุ่ม Q เนี่ยเอารถดีโอเนี่ยคือถ้าเรากด Q แล้วมันก็จะเป็นแบบ เอา ยังไม่ทันเสร็จเลย เห็นไหมคือบล็อกทุกอย่างสามารถล้มได้นะก็เนี่ยเอา เห็นไหมทุกอย่างล้มได้หมดเลยเพราะใช้บล็อกสลามคั่นเอาไว้ผ้าม่านก็ล้มได้นะเนี่ยถ้าไม่เชื่อดูนี่นะ เห็นไหมผ้าม่านหล่นได้ด้วยเนี่ยสมจริง ทุกอย่างล้มได้หมดเลย อันนี้ก็รถดีโอนะ คือรถดีโอผมไม่ได้สร้างนะ ที่เม้นว่าให้ผมสอนสร้างหน่อยอ่ะ คือผมไม่ได้สร้างนะ อันนี้ของเพื่อนผม แต่ถ้าจะให้ผมสร้างผมก็ทำได้ และเพราะว่าไอ้นี่ ผม save เต็มนะครับ ก็ save มันเต็มก็เลยไม่รู้จะเอาไงดี ส่วนอันนี้เป็นผลงานศิลปะที่ผมใช้เวลาสร้างนานมาก นี่เดี๋ยวผมให้ดูโหลด save แป๊บ ก็นี่นะครับ ตอนนี้เรามาดูผลงานศิลปะใน map นี้นะ สามารถหาดูได้ยากมาก เพราะว่าไม่มีใครทำ แล้วเราจะไปดูกันว่าอะไรนะครับ นี่ นี่นะครับ ผลงานศิลปะในเกม Build a Boat นะ ก็หาดูได้ยาก แต่ผมจะรีบลบ ลบออกก่อนเคลียร์แบบแอบเคลียร์เรียบร้อย ไม่อยู่แล้ว ก็ก่อนจะจบคลิปนะครับ ผมก็จะให้ดูนะว่าผมมีเรือรบอยู่ เอ้ย ไม่ใช่เรือรบ เรือขนสินค้า เดี๋ยวผมโหลด save แป๊บ ก็นี่นะครับ อันนี้เป็นเรือขนสินค้าของผมเองนะนี่ ผมให้ดูแค่นี้นะ ถ้าถามว่าผมไปเอาแบบเรือมาจากไหนนะ ผมเอามาจาก map ซอมบี้นะ ยิงซอมบี้อ่ะ อาร์ สอง ดี เอ สักอย่างนึงก็แหละ ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ก
Reason to Die Awaking
็
อาทูดีเอ
เออ อาร์ ทู ดี เอ นั่นน่ะ พี่ป๊อปคิดว่าเรือลำเนี้ยเป็นไงมั่งพี่ป๊อป
ก็สวยดีนะ
ก็นี่นะครับ เรือลำเนี้ย ผมคิดว่าผมจะไปรีเมคใหม่นะครับ ให้มันเหมือนแบบ เหมือนในต้นฉบับจริงเลยอะ แต่ผมยังไม่มีเวลาทำนะ ผมต้องทำรถหุ้มเกาะให้เสร็จก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้อาจจะลงคลิปบ่อยๆหน่อย